สวัสดีครับ ผมชนะแอนติกเจ้าของเพจชนะกระเพาะปลาเก่า วันอังคารที่ เก้า มิถุนายน สองห้าหกสาม ครับ วันนี้กลับมาพบกับพี่ๆเพื่อนๆและน้องๆทุกท่านที่รักการสะสมของเก่าของโบราณ รักการสะสมกระเพาะปลานะครับ วันนี้เอากระเพาะปลาพันธุ์ดีๆ อีกพันหนึ่งนะครับ มาแนะนำให้ท่านรู้จักนะครับสำหรับน้องๆนะครับ หรือเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่เดินหาซื้อของเก่าของโบราณนะครับ ที่เดินหาซื้อกระเพาะปลานะครับ จะได้มีความรู้นะครับ จะได้มีโอกาสได้ไปพบไปเจอนะครับ แต่ท่านมีโอกาสได้พบได้เจอ จะได้รู้ว่าปลาที่ท่านเจอนั้นเป็นปลาพันธุ์อะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ วันนี้เราไม่ได้ตอบคำถามนะครับ เพราะว่าคำถามส่วนใหญ่นะครับที่ที่ท่านนำมาถามเป็นรูปเป็นกระเพาะปลาของบุคคลอื่นนะครับ ผมขออนุญาตไม่วิจารณ์กระเพาะปลาของใครนะครับ ถ้าท่านมีกระเพาะปลาของท่านเองนะครับ ท่านถามเรายินดีตอบให้นะครับ แต่ถ้าเป็นกระเพาะปลาของคนอื่นที่ลงขายในอินเทอร์เน็ต ลงขายใน Facebook ถามมาบางทีเราก็ไม่กล้าตอบนะครับ บางทีตอบไม่ได้นะครับ ก็ขออนุญาตละคำถามไปก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ในการเรียนรู้กระเพาะปลานะครับ วันนี้เราเสนอเรื่องกระเพาะปลากิมซัวนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่าสู่กันฟังครับ สำหรับกระเพาะปลากิมซัวนะครับ ตามภาพที่เห็นนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ หน้าตาจะ ประมาณนี้นะครับ จะเป็นรูปทรงวงรีนะครับ กิมซัวดีๆ แล้วก็สวยๆ สีผิว หางจะประมาณนี้นะครับ กิมซัวเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ราคาแพงมากนะครับ เมื่อหลายปีก่อน ตอนที่วงการกระเพาะปลายังไม่ตื่นตัวนะครับ กิมซัวเป็นที่ต้องการของคนจีนนะครับ ท่านเชื่อว่าอร่อยและสรรพคุณดีนะครับ ตอนนั้นราคาเป็นรองกิมจี้นะครับ เป็นรองกิมจี้ แล้วก็ราคาเหนือกว่าไซไห้นะครับ หลังจากที่ ข่าวเรื่องกระเพาะปลาแพร่หลายนะครับ อันนี้คือหลายปีก่อนนะฮะ ข่าวเรื่องกระเพาะปลาแพร่หลาย มีคนเดินหาเดินซื้อหรือมีคนขายกระเพาะปลามากมายนะครับ กิมซัวก็ออกมาสู่ตลาดนะ ออกมาสู่ตลาดเยอะนะครับ ทำให้ราคาตกลงนะครับ ถามว่าตกลงเยอะไหมนะครับ กิมซัวสวยๆสมัยก่อนกิโลนึงนะครับ กิโลละนะครับห้าล้านถึงเจ็ดล้านบาทนะครับ ที่ผมเคยได้มานะครับ ห้าล้านถึงเจ็ดล้านบาท ส่วนตอนนี้กิโลละนะครับ หนึ่งล้านบวกลบนะครับ ล้าน สองล้านหรือต่ำกว่าล้านนะครับ อยู่ที่ความสวยและความใหญ่ และก็ความสมบูรณ์นะครับ กิมซัวดีๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำน้องๆเลยครับ ที่เดินหากระเพาะปลาตามบ้านนะครับ ถ้าเจออย่างนี้เราเรียกกิมซัวนะครับ กิมซัวมีหลายแบบนะครับ อันนี้คือแบบหนึ่งนะครับ แบบหนึ่งในการ ในการดูนะครับ แบบหนึ่งคือมาตรฐานของกิมซัวจะเป็นทรงนี้นะครับ วิธีการดูกิมซัวง่ายๆนะครับ กิมซัวจะต้องมีหาง หางจะ ไม่เหมือนกับ ไส้ปลาไหลและก็ไม่เหมือนกับการเลาะหางมา เสียบนะครับหางธรรมชาติเขาจะต่อมันฮะหัวจะมีหัว หัวนะครับเขาจะมีหางต่อมาจากหัวเลยนะครับ แล้วก็วิธีการดูหางว่ากิมซัวหรือไม่กิมซัวนะครับสำหรับน้องที่เดินหาซื้อกระเพาะปลาตามบ้านนะครับ ตรงนี้มีรอยเลือดมีรอยเลือดนะครับอันนี้มีรอยเลือดฉะนั้นหางกิมซัวก็จะมีรอยเลือดเหมือนกัน กิมซัวถ้าไม่เห็นอะไรนะครับให้ดูรอยเลือดตรงนี้นะครับส่วนใหญ่จะมีนะครับร้อยตัวเก้าสิบตัวจะมีรอยเลือดนะครับ ใช่ไหมฮะ แล้วก็ตรงนี้คราบเลือดสีดำๆนี่คราบเลือดนะฮะเลือดปลาตอนที่ตักขึ้นมานะครับ แล้วธรรมชาติของเขา ทำให้เราเห็นคราบเลือดนะครับ เดี๋ยวดูภาพต่อไปนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้จะมีคราบเลือด อันนี้คราบเลือดนะฮะดำๆเนี่ย อันนี้รอยต่ออันนี้ไม่มีรอยต่อนะครับมันมาจากตัวเลยนะครับเห็นไหมฮะ เขาผ่ามาไส้ตัวติดกันเลยนะครับตัวนี้ติดกันเลยนี่ติดกันเลยนะครับแล้วหางก็จะบิดทรงนี้นะครับทรงนี้เท่านั้นนะครับกิมซัวได้มาหลายตัวนะครับเป็นร้อยตัวทรงนี้ทุกตัวนะครับหางจะเป็นแบบนี้ทุกตัวสมัยก่อนเคยได้มาเฉพาะหางนะครับขายได้เจ็ดหมื่นบาทนะขายได้แพงมากเดี๋ยวนี้ไม่ถึงนะครับอันนี้หางเห็นไหมฮะ หางต่อมาจากตัวเลยนะครับต่อมาจากตัวแล้วก็คาบคาบหางเนี่ยคาบคาบหางจะมีรอยเลือดเหมือนเหมือนกันอันนี้อันนี้ขี้แมงสาบ รอยเลือดเหมือนเหมือนกันนะครับ อันนั้นน้องพี่ๆเพื่อนๆที่เจอตามบ้านนะครับที่เจอตามบ้าน เจออย่างนี้เรียกกิมซัวนะครับแล้วอย่าไปยุ่งกับหางนะครับหางขาดราคาเสียขาดง่ายเลยหางขาดง่าย อันนี้ดูอีกมุมหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะ อันนี้ขาดปลายไม่เป็นไรนะครับถือว่าตอยังอยู่นะครับยังทำให้ราคาไม่หายไปเยอะนะครับถ้าขาดขาดตอเลยเสียราคาครับเอ่อ เราส่องกระแดดนะครับส่องกับไฟนะครับท่านจะเห็นเนื้อกิมซัวกับกิมจีนเนื้อไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะถ้าท่านแคปรูปเก็บไว้นะครับ วันหนึ่งที่ท่านเจอกระเพาะปลาจับหงายมาอย่างนี้นะครับจะเห็นอนูมวลสารของเนื้อกระเพาะปลานะครับไม่เหมือนกันนะครับแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์ มวลสารเอ่อความใสความหนาแน่นไม่เหมือนกันครับอ่าอันนี้ดูอีกด้านนึงครับหาง นะจะมีเป็นป้องๆนะครับกิมซัวจะเป็นป้องๆแม้ท่านที่ มีท่านหนึ่งได้ถามมานะครับว่าหั่นแล้ว จะรู้ได้ไงว่าเป็นกิมซัวคือถ้าเรา เราหั่นกิมซัวมันจะเหลือหางจะเหลือหางในกระบอกนั้นนะฮะในกระป๋องนั้นนะครับเวลาท่านไปเจอที่กระเพาะปลาหั่นแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นปลากิมซัวที่ไม่มีหางอันนี้ก็ต้องมาดูคราบ ถ้าเขาตัดแบบ ไม่เผาไฟนะครับตัดแบบตัดสดๆเลยนะครับใช้มีดดีๆใช้เครื่องตัดดีๆนะครับท่านก็จะเห็นไอ้ไอ้ตรงนี้ครับตรงนี้เป็นชิ้นๆนะเป็นชิ้นๆเนี่ยตรงคราบเลือดเนี่ย ก็สันนิษฐานเป็นกิมซัวนะครับปลาพันธุ์อื่นไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีคราบเลือดนะครับนี่คือจุดจุดตายของการดูกิมซัวนะครับเห็นไหมฮะ ตรงนี้ต่อกันไปเลยฮะขอเฉือนให้ดู ต่อให้ดูถ้า เจอกิมซัวนะครับ กิโลหนึ่งสมมุติไปก่อนว่าหนึ่งล้านบาทนะครับสามขีดสามแสนนะครับห้าขีดห้าแสนอย่าปล่อยผ่านนะครับ ถึงแม้เราไม่ได้กิมจี้นะครับเราได้กิมซัวก็ยังทำเงินได้นะครับก็ซื้อ มีกำไร สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ สามแสนก็ได้สามหมื่น ห้าหมื่นอะไรเงี้ยก็มีกำไรก็บอกเจ้าของกระเพาะปลานะครับเราซื้อเราก็ไปขายต่ออยู่แล้ว มันก็มีช่อง แก๊ปนิดนึงให้เรามีกำไรนะครับแล้วท่านก็ได้ซื้อขายกันนะครับ อันนี้ผมสอนให้น้องๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่ที่ยังไม่รู้นะครับว่ากิมซัวหน้าตาแบบไหนนะครับอันนี้มาดูกันนะครับเดี๋ยวดูกิมซัวที่ต่อหางนะครับอันนี้เป็นกิมซัวตัวหนึ่งนะครับที่เคยได้มานะครับแล้วก็เถียงกันหลายคนนะหลายอาจารย์ว่าใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่นะครับแต่ก็ขายเป็นกิมซัวไปซื้อมาเป็นกิมซัวขายเป็นกิมซัววิธีการดูว่าเป็นกิมซัวไงก็คือเราดูรอยน้ำรอยดูรอยเลือดก่อนรอยเลือดแล้วก็ดูทรงดูปีกนะครับ ขนาดนะครับ ปลาที่จะทรงยาวๆแบบนี้ จะเป็นโง่โต้ไม่ค่อยมีนะครับเป็นอังกอยไม่มีนะครับเป็นกิมปั้งก็ไม่มีแต่อันนี้หัวกับหางเขาเชื่อมต่อกันนะครับเดี๋ยวดูนะครับเห็นไหมฮะ ท่านดูชัดๆนะครับเห็นไหมฮะหัวมันขาดแล้วเขาก็เอาหลอดเอาหางปลอมมาใส่นี่เป็นหางปลอมนะครับไม่หางกิมซัวนะครับ แล้วก็กิมซัวส่วนใหญ่หางจะยาวๆเขาก็ทำยาวเท่าที่สุดที่จะยาวได้แล้วก็เอามาสวมนะสวม เห็นไหมฮะเป็นหลอดกลมๆแล้วก็สวมทำตอขึ้นมาแล้วสวมเห็นไหมฮะทรงทุกอย่างเป็นกิมซัวหมดนะครับเพียงแต่ว่าหางไม่ใช่เวลาท่านซื้อก็ราคาก็จะลดหลั่นกว่ากิมซัวตัวสักครู่นี้นะครับที่หางสมบูรณ์นะครับเนื้อกิมซัวหนังกิมซัวหางไม่ใช่อันนี้ราคาก็เปลี่ยนไปนะครับแล้วเวลาชั่งเนี่ยเวลาชั่ง น้ำหนักกี่กรัมก็แล้วแต่ตอนนี้หางมันจะหนักมากนะครับหางแบบนี้จะหนักจะมีน้ำหนักนั้นก็ต้องทดทดหางออกด้วยนะครับ อันนี้เนื้อใช่หางไม่ใช่เห็นไหมฮะ ตัวใช่หางไม่ใช่แล้วหางเยอะหางนี้เคยชั่งได้เกือบยี่สิบกรัมนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้ากรัม อันนี้ หางไม่ใช่เห็นไหมเห็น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 การการเชื่อมต่อไหมฮะ เห็นไหมแล้วหางพยายามทำบิดเหมือนกิมซัวนะครับแต่แต่ไม่เหมือนธรรมชาตินะครับแล้วก็ไม่มีคราบเลือดอยู่ในหาง แล้วหางก็จะมีขนขนนะกิมซัวดีๆหางไม่เป็นขนแล้วครับเป็นไส้อะไรสักอย่างอันนี้เป็นกิมซัวตัวที่สองนะครับเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับท่านที่ เดินหาซื้อของเก่าของโบราณเดินหาซื้อพระนะครับ ได้ของที่ท่านต้องการแล้วลองหากระเพาะปลานะครับ อันนี้ แนะนำนะครับสร้างรายได้สร้างอาชีพได้จริงๆนะครับแล้วก็ได้ตัวดีชีวิตเปลี่ยนนะครับ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ตอนนี้รัฐบาลได้เปิด ประเทศเปิดให้ท่านมีโอกาสค้าขายตามปกตินะครับแผงพระชมรมพระ ชมรมต่างๆก็เปิดแล้วนะครับท่านสามารถ ไปเดินซื้อของตามบ้านได้ไปเดินซื้อของลงโฆษณาอะไรได้นะครับก็มีคนส่งรูปส่งภาพมาสงสัยอะไรก็สอบถามได้นะครับแต่ขออนุญาต ให้ท่านตอบความจริงผมก่อนนะครับว่าก่อนที่จะซื้อจะขายหรือก่อนที่จะส่งรูปมาถามนะว่าเป็นรูปใครนะครับบางทีต่อไปมันจะมีปัญหากับเจ้าของรูปได้นะครับอันนี้คือ กิมซัวตัวหนึ่งนะครับที่เพิ่งได้มาแล้วก็ให้ท่านดูนะครับ เห็นไหม อันนี้เนื้อหนังกิมซัวนะครับ สวยกว่าตัวที่เชื่อมหางเมื่อกี้นะครับแต่อันนี้ไม่มีหางเหมือนกันแต่เราดูกิมซัวเพราะมีคราบเลือดจะดูสังเกตดูมีคราบเลือดมีรอยแตกด้วยนะฮะถ้ากิมซัวแล้วก็ผิวก็จะเดี๋ยวดูผิวนะครับด้านในของกิมซัวทุกตัวนะครับร้อยตัวจะเป็นแบบนี้ทั้งร้อยตัวนะครับด้านๆนะครับด้านๆถ้าท่านเก็บภาพนี้ไว้ท่านจะดูกิมซัวเป็นเลยนะครับตัวนี้สามร้อยสามสิบห้ากรัมนะครับถ้ากิโลละล้านนะครับ ก็จะได้ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาท อันนี้ถ้าท่านจะขายท่านก็ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ สามหมื่น กว่านะครับสมมติว่ากิโลหนึ่งล้านนะครับวันนี้ กิมซัวเนี่ยมีขึ้นมีลงนะครับฉะนั้น การที่ผมจะบอกว่าราคาเท่าไหร่มันมันบอกวันนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า ราคาแต่ละวันไม่เท่ากันนะครับเหมือนทองคำฉะนั้นก่อนจะซื้อก่อนจะขาย เช็คราคาที่แน่นอนก่อนนะครับกิมจี้และกิมซัวมีขึ้นมีลงนะครับเป็นกระเพาะปลาราคาแพงนะครับ ถามว่าขึ้นลงเยอะไหมบางทีก็เยอะนะครับบางทีซื้อผิดก็หายไปหลายๆแสนนะครับ ฉะนั้นแต่ก่อนที่ท่านถ้าท่านเจอ เราเจอตามบ้านเราก็ซื้อตามที่เจ้าของจะขายนะครับถ้ามันไม่เวอร์เกินไปก็ซื้อได้แต่ถ้าเวอร์ต้องเช็คราคาก่อนนะฮะ เห็นไหมฮะ กิมซัวไม่มีเส้นนะฮะกิมซัวไม่มีเส้นง่ายๆเลยครับไม่มีเส้นแล้วก็ ด้านในจะ ด้านๆนะครับส่วนด้านนอกจะหนาๆหลังจะหนาๆแต่ถ้า อ่างโกยนะครับหลังหนาเหมือนกิมซัวนะครับแต่อ่างโกยมีเส้นแค่นั้นเองครับแตกต่างกันแค่นั้นส่วนถ้าถ้ามีหางก็จบถ้าไม่มีหางเราก็ดูองค์ประกอบมีรอย มีรอยคราบคราบเลือดเห็นไหมฮะมีรอยคราบเลือดตัวนี้ถือว่าสวยมากนะครับเสียดายที่หางก็ขาดหางขาดยังมีตอนะฮะ ยังมีตอให้เห็นนะครับเห็นไหมฮะยังมีหลอดหางนะครับบางตัวไม่มีบางตัวโดนตัดโดนกินตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ ทำให้ คนที่อ่านไม่ออก ก็ซื้อเป็นโงโต้นะครับแล้วก็ท่านก็ต้องขายเป็นโงโต้ไปก็น่าเสียดายนะ ทุกครั้งที่ได้กระเพาะปลามาให้ท่านส่องกระแสงนะครับถ้าท่านเก็บภาพได้ก็เก็บภาพแบบนี้ไว้นะครับท่านจะรู้ว่ากิมซัวเนื้อแบบนี้นะครับกิมซัวกับ กิมกิมจี้เนื้อไม่เหมือนกันนะครับความหนาไม่เหมือนกัน ขอบเขาจะปิ้นๆอย่างนี้หมดนะใช่ไหมฮะสังเกตขอบนะฮะ กิมซัว หลังจากที่ตัดแล้วขอบเหมือนกับเอามือตบนะฮะตบให้มันด้านๆนะครับฉะนั้นขอบจะไม่สเปะสปะนะครับ แล้วก็ธรรมชาติของกระเพาะปลานะครับจะพลิ้วไปพลิ้วมาอย่างนี้ครับ มีกิมซัวบางตัวนะครับเป็นกิมซัวปลอมนะฮะก็เทบล็อกมาแล้วก็ทำขอบแต่ขอบเขาไม่ไม่พลิ้วจะไม่พลิ้วอย่างเงี้ย จะตรงๆเนื้อเท่าๆกันหมดความหนาเท่าๆกันหมดสีเท่ากันหมดอันนั้นปลอม ของของแท้ธรรมชาติมีอ่อนมีแก่นะครับมีหนามีบางมีพลิ้วไปพลิ้วมานะครับ อันเนี้ยเห็นไหมดูได้ เห็นไหมมีแตกมีย่น มีคราบมีคราบเลือด แล้วก็พลิ้วไปพลิ้วมาแล้วก็มีรอย การตบมา ทุกตัวเป็นแบบนี้หมดนะครับทุกตัวเป็นแบบนี้หมด อันนี้อย่างที่บอกนะครับตัวเขาไม่มีไม่มีหางแล้วนะครับแต่ตอก็ยังอยู่ตอเป็นหลอดเลยเป็นหลอดมาจากตัวเลยเป็นหลอดทั้งสองอันเลย งั้นถ้ามีตอ ไม่มีเส้นกลางๆ สันนิษฐานเป็นกิมซัวนะครับ ถ้าเป็นกิมปั้งกับเป็นตัวหีหูใหญ่ก็จะอีกแบบหนึ่งนะ กิมปั้งจะไม่มีตัวใหญ่ครับตัวเล็กๆบางๆด้านในนะครับเห็นไหมฮะ จำจำอนูจำสีไว้นะครับด้านในของกิมซัวเป็นแบบนี้นะครับแล้วกลางๆก็จะย่นนิดหน่อยนะ ร้อยตัวก็ร้อยตัวนะครับไม่เปลี่ยนนะไม่ผิดแล้วก็ตัวเขาประมาณกระดาษ เอ สี่ นะครับ อันนี้หลังๆจะหนาๆนะ วันนี้สอน น้องๆพี่ๆเพื่อนๆเร็วหน่อยนะครับเพราะว่า ตลาดเปิดแล้วนะครับท่านจะได้ไปเดินลุยนะครับไปเดินลุยไปเดินซื้อนะครับ ไปเดินซื้อไปเดินหานะครับ อ่า เคยได้กิมซัวในแผงพระนะครับในตลาดพระที่นครศรีธรรมราช หลายปีก่อนนะ ท่านท่านที่ เดินซื้อของเก่านะครับถ้ามีงานประกวดพระ ไปเดินหาตามแผงพระได้นะครับที่อาจจะมีหลงหลงเลิมเลิมนะครับ แต่หาตามบ้านดีกว่าครับซื้อตามบ้านก็ได้ราคาที่ มีกำไรขึ้นมาหน่อยนะครับซื้อพ่อค้าบางทีก็จะกำไรอาจจะยากนิดนึงผ่านไปสามตัวนะครับสำหรับกระเพาะปลากิมซัวนะครับกระเพาะปลายอดนิยมนะครับเบอร์สองหรือเบอร์สามนะครับจะสลับกันนะสลับกับ เรานับกิมจี้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับกิมจี้มีตัวผู้ตัวเมียนะครับก็นับเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ กิมซัวก็เป็นเบอร์สามสลับกับไซให้นะครับไซให้ก็เป็นพม่าเดี๋ยวมีโอกาสจะนำมาสอนท่านแนะนำท่านอีกครั้งนึงนะครับวันนี้แนะนำกิมซัว อันนี้เป็นกิมซัว อีกแบบหนึ่งนะครับการพับการเก็บอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่ง ขออนุญาตใส่รูปเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามีคนชอบดูดรูปไปขายนะครับ กิมกิมซัวแบบนี้เป็นกิมซัวตัวบางๆตัวไม่สวยนะครับแล้วก็ขายแบบ ส่งสักครู่นี้ไม่ได้นะครับคนจีนโบราณเจ้าของร้านยาจีนโบราณ จึงทำเป็นรูปกิมจีอันนี้แนะนำนะครับ เป็นปลาที่ไม่สวยปลาที่บาง แล้วเมื่อ ทำทรงเป็นรูปกิมจี้แล้วก็จะย้อมสี แบบนี้ย้อมสี กินได้ ขายได้แต่ราคาถูกลงมานะครับสมัยก่อนเคยมีขึ้นแพงกิโลเป็นล้านนะฮะตอนนี้ก็ลงลงมานะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ทุกตัวต่อหาง นะครับแบบนี้ไม่เคยมีหาง มีนานๆนานๆจะตัวเจอสักตัวที่เป็นหางธรรมชาตินะครับนานๆจะเจอสักตัวนะครับ แล้วก็ แบบนี้ ส่วนใหญ่จะแตก เพราะว่าบาง บางมากก็แตกหนามากก็แตกนะไซให้ส่วนใหญ่จะแตก ก็คือใกล้เน่า แตก แล้วสีนี้ย้อมทุกตัวครับ เวลาตุ๋นกระเพาะปลาตุ๋นขึ้นมาเนี่ยสีมันจะออกน้ำตาลอ่อนเหมือนเดิมนะครับแต่น้ำในกระเพาะปลาน้ำซุปนั้นก็จะดำๆหน่อยนะครับเป็นสีชาสีกาแฟแล้วครับ เห็นไหมเนื้อจะบางนะครับเนื้อจะบางข้างในข้างในเหมือนเหมือนกับกิมซัวที่เราให้ดูสักครู่นี้ตัวใหญ่สักครู่จะมีย่นๆแบบนี้เหมือนกันเห็นไหมฮะทุกตัวจะเป็นเหมือนกันแต่ไม่ว่าจะเป็นตัวบาง หรือตัวหนาด้านในจะเหมือนเหมือนกันด้านหลังจะเหมือนเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัว ตัวบางเขาขายยากเขาเลยประทานเป็นกิมจีแล้วก็จะตัดเล็มขอบแต่งสวยงามฮะแต่งแต่งขอบฮะแต่งสวยงามไม่มีแตกเลยเห็นไหมฮะเอากรรไกรเก็บเนื้อเรียบร้อย แต่ก็จะมีแตก ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปต่างๆที่ผมทำนะครับขอบพระคุณที่ทุกท่าน กดไลค์กดแชร์ให้นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน ตั้งใจทำคลิปต่างๆเรื่องกระเพาะปลามาให้ท่านชมนะไม่ว่าท่านจะเป็นเซียนเล็กเซียนใหญ่นะครับไม่ว่าจะท่านจะเป็น คนสะสมของเก่าของโบราณหรือคนเดินหาซื้อของเก่าของโบราณเดินหาซื้อกระเพาะปลาขอให้คลิปต่างๆผมได้เป็นประโยชน์นะครับทำให้น้องๆบางท่านนะครับที่ยังไม่มีความรู้เรื่องกระเพาะปลาก็จะได้มีความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ท่านก็เดินหาซื้อนะครับสำหรับน้องที่เดินหาซื้อก็เดินหาซื้อขอให้เจอกระเพาะปลาตัวดีๆนะครับแล้วก็เพราะปลามีมากมายหลายสายพันธุ์นะครับเราซื้อกันไม่หมดแล้วครับแต่ว่าถ้าเจอตัวดีๆชีวิตเปลี่ยนถามว่าตัวดีดูอย่างไรก็พยายามแนะนำพยายามบอกให้นะครับตัวที่ผ่านมานี่คือกิมซัวนะครับกิมซัวก็มีหลายหลายรูปแบบหลายทรงนะครับเราสรุปปิดกันด้วยกิมจี้ตัวนี้นะครับวิธีการดูง่ายๆนะครับถ้าเขาวางไว้บนกระดาษ เอ สี่ นะครับแล้วถ้าปิดกระดาษได้ขนาดนี้ นะครับนี่ใหญ่กว่ากระดาษ เอ สี่ ทั้งหัวทั้งหางเลยครับแล้วทั้งข้างทั้งข้างข้างบนข้างซ้ายข้างขวา อันนี้กิมจี้ครับกิมจี้ส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นตัวเมียนะครับจะปิดกระดาษ เอ สี่ แบบนี้นะครับนั้นท่านถ้าไปเจอตามบ้านแล้วถ่ายรูปกับกระดาษ เอ สี่ แบบนี้นะครับ เป็นกิมจี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โอกาสที่จะเป็นโงโต้ตัวใหญ่เป็นออสเตรเลียเป็นอะไรยากนะถ้าทรงแบบนี้นะครับแล้วปิดกระดาษ เอ สี่ ได้แบบนี้หลายล้านนะหรือเป็นสิบล้านนะครับต่อกิโลถ้าเป็นตัวใหญ่ๆนั้นก็ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนของท่านญาติของท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันร้านชนะแอนติกรับซื้อกระเพาะปลาเก่าทุกรุ่นทุกขนาดทุกสภาพทุกราคาทุกที่ทั่วประเทศไทยร้านใหญ่ซื้อง่ายจ่ายเงินสดซื่อสัตย์ชัดเจนครับท่านมีกระเพาะปลาที่ไม่ใช้ไม่โชว์ไม่ตุ๋นไม่ต้มไม่สะสมแล้วนะครับถ้าอยากจะขายติดต่อกลับมานะครับหรือท่านที่เดินหาซื้อกระเพาะปลานะครับเดินหาซื้อของเก่าของโบราณหรือซื้อกระเพาะปลาตามบ้านท่านติดปัญหาอะไรนะครับอยากให้เราช่วยแนะนำอยากให้เราช่วยเป็นพี่เลี้ยงติดต่อกลับมานะครับยินดีสอนให้ไม่คิดเงินนะครับแล้วก็ ขอให้ทุกท่านผ่านวิกฤตนะครับโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนะครับตอนนี้รัฐบาลเปิดให้ท่านค้าขายได้ปกติ แล้วนะครับก็ รีบออกเดินหาของกันนะครับ อยู่บ้านเฉยๆนิ่งๆเฉยๆตอนนี้ไม่ได้เงินนะครับท่านก็ต้อง ขยันขยันโพสต์ขยันรับซื้อนะครับแล้วก็ดูเป็นไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เปิดคลิปเก่าๆที่ผมแนะนำนะครับได้ได้ดูนะครับได้ดูได้แนะนำไปก็หวังว่าคลิปต่างๆจะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็สงสัยสอบถามมาในเพจชนะกระเพาะปลาเก่านะครับท่านฝากข้อความคำสงสัยคำถามต่างๆมาในกล่องข้อความของเพจชนะกระเพาะปลาเก่านะครับหรือใน ไลน์ แอดนะครับแอดโอเคแปดเก้าแปดเก้าย้ำนะครับ แอด โอเค แปดเก้าแปดเก้านะครับท่านสามารถติดตามคลิปต่างๆที่ผมได้ทำใน YouTube นะครับในชนะแอนติกนะครับเราใช้ช่องชนะแอนติกนะครับท่านเข้าไปดูได้นะครับมีคลิปมากมายนะครับที่พอเป็นประโยชน์นะครับแนะนำการซื้อการขายของเก่าของโบราณนะครับหรือกระเพาะปลาต่างๆนะครับเราพยายามถ่ายทอดให้มากที่สุดนะครับเพื่อให้เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับติดตามรับชมกิมจี้หรือกระเพาะปลาไซไห้หรือกิมซัวตัวต่อไปนะครับเดี๋ยวเจออันไหนน่าสนใจนำมาทำคลิปให้ท่านชมครับสวัสดีครับ